สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน วันนี้จะพามาเรียนรู้คำด่าของกำเมือง คำด่าของภาษาเหนือ ภาษาอีสาน ขึ้นต้นด้วยคำว่า บ่า หรือ อี กำว่า บ่า หรือ บ่า บ่าจ๊าดหมา หรือว่า อีจ๊าดหมา ก็คือ ไอ้ชาติหมา หรือ อีชาติหมา เป็นภาษาอีสานก็คือ บักชาติหมา อีชาติหมา ประโยคต่อไปก็คือ บ่า บ่าปันต๋าย คือ ไปตายซะ ตายไวๆ ไปตายซะ ตายไวๆ เด้อ ประโยคต่อไป บ่าสึงตึง หรือว่า อี่สึงตึง อีสึงตึง คือ ไอ้ปัญญาอ่อน <coughs> เข้าใจยาก ไอ้เข้าใจยาก บักปัญญาอ่อน บักเข้าใจยาก อี่ปัญญาอ่อน อี่เข้าใจยาก หรือ บ่าง่าว ภาษาเหนือ อีง่าว ก็คือ อีโง่ ไอ้โง่ หรือภาษาอีสานก็คือ อีโง่ บักโง่ ประโยคต่อไป บ่า บ่าวอก อีวอก หรือ แปลว่า คนขี้โกหก ขี้ตั๋ว บักขี้ตั๋ว อีขี้ตั๋ว